สวัสดีค่ะ หลายๆท่านนะคะ คงสงสัยว่าทำไมโครงการของรัฐบาลแต่ละโครงการเนี่ย กว่าจะได้ตอกเสาเข็มทำไมมันเนิ่นนานเหลือเกิน บางทีเราอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยมีโครงการนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการสนามบิน โครงการทางด่วนพิเศษก็ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าโครงการพวกนี้เนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ กว่าที่จะเป็นโครงการของรัฐออกมาค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบอ่านก็สามารถมาฟังในคลิปนี้ได้ค่ะ กว่าจะเป็นโครงการของรัฐ วันนี้ก็เลยเอาไทม์ไลน์มาฝากนะคะ ว่าโครงการของรัฐเนี่ยมันเป็นอย่างไรต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ซึ่งโครงการที่จะพูดถึงก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จะต้องขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะคะ เช่นรถไฟฟ้า ถนน สนามบิน ทางรถไฟ ทางด่วน ท่าเรือต่างๆนะคะ โครงการที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ เป็นโครงการพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จะต้องขออนุมัติจากรัฐมนตรี โดยจะต้องผ่านขั้นตอนอย่างน้อยเนี่ย ห้า ปีนะคะ เริ่มจากร่างแผนแม่บท จัดสรรงบประมาณความเหมาะสม ศึกษาความเหมาะสมและออกแบบเบื้องต้น จัดทำ อี ไอ เอ จัดทำเอกสารประกวดราคาและเสนอหน่วยงานต่างๆเห็นชอบ แล้วก็ออกกฎหมายเวนคืนที่ดินสำหรับโครงการที่ต้องเวนคืนระหว่างนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มาประมูลงานก่อสร้างหลังจากครม.อนุมัติ เสร็จแล้วก็เซ็นสัญญาก่อสร้างโลด แล้วแต่ละขั้นตอนดังที่กล่าวมาเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มจากกรณีดำเนินโครงการตามแผนแม่บทนะคะ แผนแม่บทเนี่ยจัดทำโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบงานนั้น เช่นกรมทางหลวง หรือจัดทำโดยสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร การเริ่มโครงการก็จะเริ่มตามลำดับความสำคัญของโครงการในแผนแม่บท และก็จะยึดเส้นทาง หรือแนวทางตามแผนแม่บทเป็นหลักนะคะ ถ้ากรณีไม่มีแผนแม่บทเป็นโครงการที่ กำหนดกรอบไว้เนี่ยก็จะพิจารณาตามความจำเป็นหรือตามนโยบายของรัฐบาล มาเริ่มดูขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือเริ่มโครงการนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ เช่นกรมทางหลวง การทางพิเศษ การรถไฟเนี่ยก็จะของบในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการนั้น เพื่อขออนุมัติงบประมาณในปีงบประมาณต่อไปนะคะ งบประมาณประจำปีถัดไปเนี่ยจะมีรายละเอียดว่าแต่ละหน่วยงานจะนำเงินไปทำอะไรบ้าง จะต้องผ่านการพิจารณางบจากสภาและออกเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เมื่อได้รับการอนุมัติงบประมาณแล้วนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการก็จะดำเนินการจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสมของโครงการ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลา หนึ่ง ปีค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ศึกษาความเหมาะสมของโครงการและออกแบบเบื้องต้น หนึ่ง ก็คือศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจและการเงิน และออกแบบเบื้องต้นด้านวิศวกรรม โดยใช้หลักเกณฑ์ อี ไอ อาร์ อาร์ เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าโครงการนี้มีความเหมาะสมในการดำเนินการหรือไม่ อี ไอ อาร์ อาร์ นะคะ ก็คือ Economic International Rate of Return คืออัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ ต่อมานะคะ ข้อที่สองก็จะจัดทำรายงาน อี ไอ เอ หรือ ไอ อี อี นะคะ และรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่อย่างน้อย สอง ครั้ง ตามหลักเกณฑ์ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนของสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ อี ไอ เอ นะคะ ก็คือเป็นการศึกษาเพื่อคาดการณ์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งในทางบวกและทางลบจากการพัฒนาโครงการหรือกิจการนั้นๆนะคะ เพื่อกำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการพัฒนาโครงการค่ะ อี ไอ เอ เนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติจึงจะก่อสร้างได้นะคะ โครงการที่จะต้องทำ อี ไอ เอ ก็อย่างเช่นทางพิเศษ ทางหลวง ระบบขนส่งทางราง สนามบิน ท่าเทียบเรือ หรือสิ่งปลูกสร้างทางทะเลค่ะ และอาคารที่เกี่ยวกับสารกัมมันตภาพรังสีด้วยนะคะ และสำหรับ ไอ อี อี นะคะ เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นจากโครงการที่เสนอ มักใช้ข้อมูลเบื้องต้นที่มีอยู่หรือข้อมูลที่สามารถหาได้ทันที ไอ อี อี เนี่ยเป็นการศึกษาเพื่อให้ทราบว่าจะต้องทำ อี ไอ เอ หรือไม่นะคะ ซึ่งสำหรับประเทศไทยได้นำมาใช้ในการกำหนดให้โครงการที่คาดว่าจะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมบางประเภทที่มีขนาดเล็กหรือไม่มากนะคะ จะทำเป็นรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น การออกแบบเบื้องต้นนะคะ ที่ปรึกษาก็จะออกแบบรายละเอียดโครงการ นำเสนอรูปแบบโครงการ และก็นำผลการประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนเนี่ยมาทบทวน แก้ไขเพิ่มเติมในรายงาน อี ไอ เอ หรือ ไอ อี อี อีกครั้งนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นภาพจำลองโครงการและผลสรุปรายละเอียดต่างๆของโครงการ ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปผลการศึกษาก็จะขออนุมัติ อี ไอ เอ นะคะ ที่ปรึกษาก็จะสรุปผลการศึกษาและสรุปรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อขออนุมัติกับสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนนี้เนี่ยไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนนะคะ อาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง ปี หรืออาจจะยาวถึง สิบ ปีก็ได้นะคะ หากหากต้องมีการแก้ไขรายงาน หรือต้องกลับไปทำขั้นตอนจัดทำ อี ไอ เอ อีกครั้ง ซึ่งรัฐบาลปัจจุบันของเรานะคะ ก็จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ กำหนดให้หน่วยงานเจ้าของโครงการเนี่ยสามารถดำเนินการไปจนถึงขั้นตอนการประมูลได้ ระหว่างรอผล อี ไอ เอ แต่ก็ยังไม่สามารถเซ็นสัญญาได้นะคะ จนกว่าผลการพิจารณา อี ไอ เอ เนี่ยจะได้รับการอนุมัติ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะจัดทำรายละเอียดการประมูลและเสนอหน่วยงานต่างๆเห็นชอบ หลังจาก อี ไอ เอ อนุมัติแล้วเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการก็จะจัดทำเอกสารประกวดราคา หรือที่เรียกว่า ที โอ อาร์ นะคะ เพื่อประมูลงานก่อสร้าง โดยคณะกรรมการของหน่วยงานให้ความเห็นชอบโครงการ เฉพาะรัฐวิสาหกิจนะคะ จากนั้นก็จะส่งเรื่องไปที่กระทรวงต้นสังกัด เมื่อกระทรวงให้ความเห็นชอบก็จะส่งต่อให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งแห่งชาตินะคะ หรือสภาพัฒน์ค่ะ ให้ความเห็นชอบ จากนั้นก็จะส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการ หรือจะต้องผ่านคณะกรรมการอื่นๆ เพื่อพิจารณาอีก หากเป็นโครงการร่วมทุนกับเอกชนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยปกติใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ ถึงขั้นตอนการเวนคืนที่ดินนะคะ หากเป็นโครงการที่ต้องเวนคืนที่ดินเนี่ย ก็จะต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่จะเวนคืน จากนั้นก็จะเจรจากับเจ้าของที่ดินจ่ายค่าชดเชยค่าเวนคืน เมื่อเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะออกเป็นพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ ระยะเวลาของขั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจากับเจ้าของที่ดินด้วยนะคะ เมื่อเรียบร้อยในขั้นตอนการเวนคืนที่ดินก็จะเป็นขั้นตอนประมูลงานก่อสร้าง ก็คือขายซองประมูล ซองประมูลจะมีรายละเอียดว่าผู้รับเหมาเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อประเมินค่าใช้จ่าย แล้วก็ยื่นซองประมูล ผู้รับเหมาที่สนใจเขาก็จะยื่นซองประมูลเพื่อประมูลงานนะคะ จากนั้นก็จะตรวจเอกสารหลักฐานประวัติผู้รับเหมาแต่ละรายเนี่ยว่าผ่านคุณสมบัติหรือไม่ แล้วก็มาเปิดซองประมูลเพื่อดูว่าผู้รับเหมารายใดเสนอราคาต่ำสุด หรือเสนอราคาดีที่สุดนะคะ จากนั้นก็เจรจาต่อรองกับผู้ชนะนะคะ เสร็จแล้วก็เซ็นสัญญาก่อสร้าง แล้วก็เริ่มก่อสร้างตอกเสาเข็มได้เลยค่ะ ขั้นตอนประมูลงานก่อสร้างเนี่ยก็ปกติใช้เวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ กว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนหรือเริ่มก่อสร้างได้เนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีความผิดพลาดทางข้อมูลประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าหากท่านอยากจะแชร์ความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ